สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ มาแล้วค่ะท่านผู้ชม แม่ปริศนา
ครับ
ค่ะ ดึกเลยดิค่ะท่านผู้ชมเนี่ย ค่ะ นั่งรอได้ปุ๊บก็อัดเพราะว่าจะเอาไปลงพรุ่งนี้วันหวยออกเนาะ
ครับผม
ค่ะ จะลงให้ FC ตาเสาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ได้มากะลง เพิ่นเข้ามา3งวดแล้วเนาะงวดแรกน้ำเชี่ยบ่ได้ลงเด้อค่ะ เขียนไว้น้ำเชี่ยก็ให้ FC เบิ่งอยู่เพราะว่าเพิ่นว่าซ่อมเบิ่งก่อนมันเข้า90งวด2น้ำเชี่ยนำมาลงกันเข้า39เลขออก
ครับ
93งวดล่าสุดเพิ่นให้40มันออก04ค่ะ นี่มาตามเพิ่นอีกค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตามเพิ่นอีกค่ะจังได๋ก็อย่าถิ่มเลขสายของน้ำเชียวันหวยออกเนาะ
ครับผม
สายของน้ำเชียวันหวยออกค่ะ เอาขึ้นอีกนะเถอะ
เป็นเท่านี้
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แม่ที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชีย ส่งให้พี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แต่ว่า ค่าใจอยู่ดีค่ะท่านผู้ชม
ค่าใจ
ค่าใจรถ
ทะเบียนรถนี่บ่น้ำเชี่ย
ทะเบียนรถค่ะท่านผู้ชมค่าใจมากค่ะ อยากเว้าอยู่ ค่ะ น้ำเชี่ยขี่กับเก่ามาเชี่ยลงทางไต่ไหมค่ะท่านผู้ชม ขี่ลงไต่ ขี่ลงไปไต่ภูเขานะ
ครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
4259
แม่นค่ะ สิเอาอยู่ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมสิเอาอยู่ สิเว้าซ้ำนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ เอา เลขแม่ปริศนากะขอบคุณหลายๆเด้อแม่ค่ะที่ส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งพี่น้อง FC เนาะ
ครับ
ค่ะ มาดึกๆกะอัดดึกค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เฮียนน้องพี่คือน่านนอนแท้ปกตินี่ทุ่มหนึ่งนี่ปิดไฟแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมเหลือแต่เฮียนน้ำเชีย เที่ยงคืน
ครับ
<laughs> ยิ่งมือจังสีเนาะเฒ่าแห่งล่อเลขเนาะ
แม่น
ค่ะล่อเลขค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขกะเสนอเป็นเพียงแนวทางบ่รู้ว่าตัวใดสิเข้าสิหลุดเนาะ
ครับผม
ค่ะ แต่ว่าก็อยากให้เข้า ตลอดไปค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
สำหรับเด็กความฝันน้ำเชี่ยกับมีประมาณนั้นเนาะที่น้ำเชี่ยไว้ฟัง
แม่น
ครับหลายท่านกันครับ ไล่มากกับมีครับผมก็ตามนั้นแหละครับผมที่น้ำเชี่ยลงไปเนาะ
ค่ะ
ครับสองรอบ
แต่ว่า เฒ่ามักสิฝันคืนนี้อยู่ดิ
โอ้แมนแมนมือแรกเนี่ยต้องมีอีก
หลายงวดอยู่ดิที่ข้อยเว้าให้เจ้าฟัง
แมน อาจจะมี พิเศษมือแรกนี่ครับผม
เนาะ
เคย
ค่ะ
เหมือนกับว่าตัวใดสิมาสิเป็นยำสิไหม
เนาะ
แมน
เคย
เคยเสี่ยง
แม่นได้อยู่ดิเนาะเฒ่า
เคยเสี่ยงศูนย์นั่งสิ
ค่ะ
ว่าศูนย์สิมาบ่ก็ขึ้นนั่นก็ศูนย์นั่งสิครับผมฝันว่าได้ศูนย์
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ให้ FC เพิ่นได้ถืกเนาะ
ครับ
ค่ะ โอ้ มาหาต้นนั้น
มั่งมี
มั่งมีบ่ได้คนคิงลุกค่ะท่านผู้ชม
แม่มั่งมีครับ
ค่ะ ให้ FC เพิ่นถืกน้ำเชียให้ถืกเด้อค่ะ
ได้หลาย
อาจารย์ทุกท่านค่ะ ที่เพิ่นติดตามเนาะ
ครับ
ก็ติดตามเบิ่งคือกันค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมแม่ปริศนาเนาะ
ครับ
ค่ะแม่ปริศนาค่ะ น้ำเชี่ยมาลงมา2งวดแล้วงวดแรกเพิ่นส่งให้ที่น้ำเชี่ยอันจดใส่สมุดไว้นะคะที่ให้เบิ่งอะค่ะ เข้า90เนาะ
ครับ
ค่ะบ่ได้ลงคลิปนั้น FC ก็ได้เห็นที่น้ำเชี่ยจดไว้ค่ะ ต่อมาเพิ่นให้39มันออกบนออก93งวดล่าสุดนี่เพิ่นให้40มันออก04ค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะค่ะ มาเบิ่งงวดนี้เด้อค่ะเลขเพิ่นว่ามันเป็นบนเด้อเพิ่นว่า บนค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เพิ่นให้เลข3ตัวเด้อค่ะก็คือ8 5 9 9 5 1ค่ะ51ตามสูตรพอนนทบุรีเพิ่นบอกว่าอย่าไปซื้อใส่กันค่ะเลขบ่มานำกันอันนี้ตามสูตรเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ51ไม่มาด้วยกัน59ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นว่าเป็นบนอย่างเดียวคือมีกันลางเนาะค่ะท่านผู้ชม
กันล่างติด7นี่ครับ
72 79ค่ะ ปกติเพิ่นจะมาคู่กันกับอาจารย์ต่อยเด้ สังเกตเบิ่งบ่ค่ะท่านผู้ชม สิมาคู่กันกับอาจารย์ต่อย2งวดแล้ว แต่ว่างวดที่ออก90นั่น ของอาจารย์ต่อยบ่ทันได้เคยเห็นเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ ของแม่ปริศนาเพิ่นส่งมาน้ำเสียเขียนไว้ค่ะเพิ่นออก90งวด2งวด3มาเพิ่นชนกันแต่ว่างวดนี้บ่ชนกันจักโตเลย บ่ชนกันจักโตเลยค่ะท่านผู้ชมไปยังไดเนาะค่ะ ไปจังไดเนาะค่ะท่านผู้ชม เอา ถ้าไปเบิ่งเลขสายของน้ำเชียอีกเทื่อนึงเนาะ
ครับผม
ค่ะว่าเพิ่นสิมาตัวใดค่ะเลขสายของน้ำเชียวันหวยออกค่ะสายต่องวดก็ปล่อยไปแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นให้0ค่ะท่านผู้ชม มาคนละทางเลยเนาะ
ยังว่าอยู่นี่ครับ
เฮ็ดจังไดล่ะค่ะท่านผู้ชมวันนี้ เอาดวงเนาะค่ะท่านผู้ชมดวงใครดวงมัน FC เพิ่นก็คอมเมนต์อยู่เพิ่นก็คอมเมนต์ดีๆเด้ว่า คนบ่รวยพร้อมกันนะ
<laughs> ครับผม ครับ
โอ้ค่ะท่านผู้ชม
อาจารย์สายบุญเพิ่นเคยบอกสิแหละครับ
คนมันบ่รวยพร้อมกัน FC เพิ่นคอมเมนต์ อันคอมเมนต์ดีๆน้ำเชี่ยก็เอามาปฏิบัติตามเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นก็ คอมเมนต์ดี FC หลายก็บ่ดีเนาะ
ครับ
ค่ะเฮงๆรวยๆทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะไฟหน้าบ้านก็ ปิดแล้วเนาะ ค่ะ
เป็นยังไงน้ำเชี่ยงวดนี้
งวดนี้บ่
ครับ
คันฝันเห็นพ่อนี่มันบ่พลาดนะ เนาะเฒ่า
ครับ
พลาดหน่อยค่ะท่านผู้ชม ให้ระวังเก่าตีเป็นหกเด้อค่ะท่านผู้ชม คันมันมีเก่ามานี่ น้ำเชี่ยค่าใจเนาะค่ะท่านผู้ชมเคยซื้อแบบว่า ซื้อเก่าจังซี่แต่ว่าตัวประกบคือจะสมมุติว่าหลักหน่วยจังซี่มาถูกแล้วนะ
ครับ
หลักสิบเพิ่นเป็นเก้าเพิ่นตีลังกาเป็นหกนี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่าใจตรงจุดนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่า
เลขแม่ปริศนางวดนี้บ่ส้นกับอาจารย์เด้
ค่ะ
ครับ ก็ลองเบิ่งครับผม
จะถิ่มเลขพ่อน้องพี่เด้อค่ะท่านผู้ชม
โอ้สุดยอดเด้
วิ่งเก้า 90มันก็ส้นอาจารย์ต่อยอยู่
ครับ
90 92 91ถ้าเก่ามานะ
ครับ
ค่ะ เลขวิ่งเพิ่นนะคะท่านผู้ชมช่วงนี้ อาจารย์โคราช FC ก็ได้เห็นแล้วเนาะ
ครับ
ว่า เพิ่นปล่อยแต่ต่องวดพุ่นน่ะ FC ก็นำหาบ่เจอค่ะท่านผู้ชม ค่ะบางท่านเพิ่นก็กดบ่เป็น
ครับตั้งแต่ต้นงวดไปนะครับพี่น้องไล่ย้อนเบิ่งวิดีโอเอา
ค่ะ แม่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ โอ้ เดี๋ยวมื้อแลงสิเสี่ยงเบิ่งอีกอยู่
เที่ยง ครับ
สิเสี่ยงเบิ่งอีกอยู่ค่ะท่านผู้ชม ว่าเลขสิมา ตัวใดนะ
เนี่ย
ค่ะให้ฝันแม่นๆเด้อ เลขออกงวดนี้คันถูกหลายๆถูกหลายๆบ่แม่นได้ซ่อมเด้ค่ะท่านผู้ชม ให้ถูกเป็นหลักหมื่นขึ้นพุ่นแสนพุ่นเนาะ
ยิ่งๆขึ้นไปครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็สิได้เลี้ยงผลไม้นี่เด้อ เลี้ยงผลไม้เจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่อีกเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมเดึกแล้ว มีเฮียนหลังเดียวแต่ว่าน้องพี่ก็เลยแกปิดไฟแล้วค่ะท่านผู้ชม เลขมากก็ฟ้าวอัดเพราะว่าสิได้ปล่อยแต่เช้าค่ะ สิได้ปล่อยแต่เช้าให้ FC ค่ะท่านผู้ชมก็เลยฟ้าวอัดค่ะ
ครับ
แต่ว่าฝนนี้ฝนตกบรรยากาศดีดีค่ะ ต้นไม้ก็ซื่นเนาะ
แม่น
องุ่นก็งาม ค่ะ องุ่นก็งาม
ปลูกมันจะปลูกง่ายเนาะ
แม่นเด้อ
<laughs>
มักอัน อิหยังก็เท่าอัน
มะม่วง
บักม่วงห่วงสร้างอันเนาะ
แม่น
จะแม่นงามค่ะค่ะท่านผู้ชม อ๋อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ